ว่าคันสีดำหล่อๆคันนี้นะคะ จะแต่งอะไรบ้าง สวัสดีค่ะ น้องหนิงค่ะ ตอนนี้นะคะหนิงก็อยู่กับรถ สี่ ประตูนะคะ XLT เกียร์ออโต้นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ราคาของเขาอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคันสีดำหล่อๆคันนี้นะคะ จะแต่งอะไรบ้างนะคะ อย่างที่ทุกคนได้เห็นกันนะคะ คันนี้แต่งเป็นชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ เริ่มจากกระจังด้านหน้านะคะ กระจังด้านหน้าเนี่ยทำเป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็มีตัวอักษร FORD นะคะ อันนี้เลือกเป็นสีดำด้านทั้งหมดค่ะ ตามคอนเซปต์ของคุณลูกค้านะคะ ขอเน้นเป็นสีดำๆค่ะ แล้วก็กระจังด้านหน้านะคะ ก็ใส่เป็นสีดำค่ะ สวยงามเลยนะคะ อย่างที่หนิงบอกเคยบอกไปนะคะ ชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ จุดขายของเขาเลยก็คือจะมีไฟรูปตัว C แบบนี้เลยนะคะ เวลาติดตอนกลางวันนี่สวยมากๆค่ะ มีทั้งสองข้างเลยนะคะ ถัดมาค่ะ ที่สกู๊ปด้านหน้าค่ะ สกู๊ปนะคะ คุณลูกค้าก็เลือกเป็นแบบทรงสูงนะคะ เป็น two-tone สองสีนะคะ ก็คือทำสีเดียวกันกับตัวรถค่ะ แล้วก็สีดำด้านตรงกลางแบบนี้ค่ะ พอใส่เข้ามานะคะ ดูสวยงามมากๆเลยนะคะ เพิ่มมิติของรถค่ะ ให้ดูดุดันไปอีก step หนึ่งเลยค่ะ แล้วมาดูที่ไฟหน้ากันบ้างนะคะ ไฟหน้านะคะก็ใส่ครอบดำนะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ Ranger แบบนี้นะคะ เป็นสีแดงเล็กๆค่ะ เรียกได้ว่างานเนี้ยบงานละเอียดมากๆนะคะ แล้วก็ไฟหน้ายังเป็นแบบโปรเจคเตอร์ด้วยค่ะ มาดูที่ด้านข้างตัวรถกันบ้างนะคะ ด้านข้างตัวรถค่ะ หนิงใส่ซุ้มล้อให้คุณลูกค้านะคะ เป็นแบบไม่มีหมุดนะคะ หนา หก นิ้วด้วยกันค่ะ สวยๆกันไปเลยนะคะ มาดูที่ล้อกันบ้างค่ะ ล้ออันนี้นะคะเป็นขอบ สิบแปด นะคะ เป็นลาย Fuel นะคะ เรียกได้ว่าเป็นลายที่สวยมากๆ แล้วก็ฮอตฮิตอีกลายหนึ่งเลยนะคะ พร้อมกับยาง Monster นะคะ ยางนี้เกรดดีมากๆค่ะ เป็น all terrain นะคะ เอาไว้วิ่งขับเคลื่อนสี่ล้อได้สบายเลยค่ะ กับซีรีส์ยางนะคะ สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด ค่ะ จัดกันไปเต็มๆเลยนะคะสำหรับลายนี้ค่ะ มาดูที่ด้านข้างตัวรถกันบ้างนะคะ อะไรที่เป็นโครเมียมนะคะ หนิงก็ใส่เป็นสีดำให้ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครอบกระจกมองข้างนะคะ มือจับประตูนะคะ แล้วก็ถ้วยเบ้ารองมือนะคะทำเป็นสีดำให้ทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็ครอบแก้มนะคะ คุณลูกค้า request นะคะ บอกว่าขอไม่ครอบแล้วกันนะคะ จัดให้ค่ะ สำหรับด้านข้างนะคะ เห็นเด่นๆแบบนี้ไม่มีอะไรนะคะ นอกจากสติกเกอร์ค่ะ ที่เลือกเป็นลายสีเทาแบบนี้นะคะ เป็นศาสตร์คนเล็กๆน้อยๆนะคะ เรียกได้ว่าแต่งได้ตามใจชอบของคุณลูกค้าเลยนะคะ เรามีให้เลือกถึง สามสิบแปด แบบด้วยกันค่ะ ฟอนต์ตัวสติกเกอร์คุณลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเลือกเป็นฟอนต์อะไรก็ได้นะคะ มาดูกันที่ roll bar กันบ้างค่ะ roll bar อันนี้นะคะ หนิงก็ให้เป็นแบบ Outlander เลยนะคะ มีตัวหนังสือแดงแบบนี้นะคะ เป็นสัญลักษณ์ของเขาค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ทำให้รถดูสปอร์ตขึ้นด้วยค่ะ ดูใหญ่ขึ้นด้วยนะคะ มาดูกันที่ด้านท้ายค่ะ ด้านท้ายนะคะ ก็ครอบไฟท้ายให้ด้วย และที่เห็นสวยๆเลยนะคะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ เป็นกันชนท้ายค่ะ นี่ค่ะ เป็นกันชนท้ายของ Outlander นะคะ ทรงแบบนี้เลยนะคะ กันชนท้ายเหล็กค่ะ กล้องซูมได้เลยนะคะ พร้อมกับห่วงโอเมก้านะคะ สีแดงแบบนี้นะคะ ให้ทั้งสองห่วงด้วยกันค่ะ สีแดงตัดดำเข้ากันเข้ากันค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ กันชนท้ายนี้นะคะ ยึดกับตัวแชสซีนะคะ สามารถลากจูงวัตถุได้จริงนะคะ สวยมากๆนะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์ถอยหลัง สี่ จุดยังใช้งานได้ตามปกติคู่กับตัวโรงงานเลยค่ะ สติกเกอร์ด้านหลังนะคะ เขียนว่า Ranger นะคะ อันนี้มาจากตัวโรงงานเลยค่ะ แล้วก็พื้นปูกระบะ liner นะคะ อันนี้หนิงก็แถมให้เป็นของแท้ของ Ford เลยค่ะ เดี๋ยวหนิงพาชมรถรอบคันนะคะสำหรับ สี่ ประตู XLT เกียร์ออโต้คันนี้นะคะ เครื่อง สองจุดสอง นะคะ มาด้วยขุมพลังสูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะคะ รุ่นนี้ขายดีมากๆค่ะ มีทั้งเกียร์ออโต้แล้วก็เกียร์ธรรมดานะคะ ถ้าเกียร์ธรรมดาราคาของเขานะคะ จะอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นสี่พัน เท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างนะคะ ว่า Ranger ตัวใหม่ XLT แบบนี้จะมีอะไรต่างจากรุ่นเดิมบ้างค่ะ เปิดประตูกันเข้ามาเลยนะคะ ด้านในค่ะ เขาก็จะมีหน้าจอนะคะ เพิ่มขึ้นมานะคะ เป็นหน้าจอ แปด นิ้วนะคะ ซิงค์สาม สามารถใช้งานคำสั่งเสียงภาษาไทยได้ค่ะ ภายในก็สวยมากๆเลยนะคะ เป็นเบาะผ้าลายสปอร์ตแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวหนิงเปิดให้ดูค่ะ นี่ค่ะ กล้องพอจะเห็นไหมคะ เป็นลายสปอร์ตนะคะ เป็นแบบลายพรีเมียมเลยค่ะ ภายในกว้างขวางนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ เปิดให้ชมกันค่ะ เรียกได้ว่าชมทั้งคันเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ แต่งมาได้สวยมากๆค่ะ โทนดำนะคะ ก็เตรียมส่งมอบให้กับคุณลูกค้าแล้วนะคะ และสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่มีโครงการอยากจะออกรถฟอร์ดนะคะ สามารถติดต่อหนิงได้นะคะ แล้วก็กดไลค์เพจให้หนิงด้วยนะคะ เราจะได้ไม่พลาดกันนะคะ จะได้มาดูหนิงทุกคลิปนะคะ ดูรถสวยๆที่หนิงจะรีวิวให้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ